นตรีนี่มันคุ้นๆนะ เหมือนเดินพรมแดงอย่างนี้เนาะ
สิให้เดินพรมแดงไป
เห็นบ่กู ปาด
อีหยังคะ
คืองามแท้
อีหยังงาม
นกปีด เอาหูจักบ่นกปีด
กำลังสีซึ้งเอา บ่ได้มือหรอกมือ ว้าย เออ
อย่าว่าทอ
ไม่มีหอมค่ะมีแต่กระเทียม
นี่ นานๆจะได้เห็นพี่ต่ายส่งมุกทีนึง
ฮะ
เฮียนเคียงที่เป็นมาเหตุงานที่ขอนแก่นนี่แหละ นะครับ
กะบ่มีหยังเลยมื้อนี้ตั้งใจมาก
สุดยอดเลย
เดี๋ยวก่อน สิฟ้าวไปใส่ก็เอา
บอก
อุ้ยคนใจฮ้อนแท้25 ปีกันไม่โกเฮาฉลองเพื่ออยากขึ้นกำไรให้พี่น้องบ้านเฮา
ครับผม ครับ
กะคือจังมื้อนี้ศิลปินทุกคนทุกอุปสรรคผ่านไปได้นะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วกะแก้ไขกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
นะคะขอเป็นแรงใจให้กับพี่น้องในทุกๆมื้อค่ะ